เออให้ให้ฉันได้ให้เขาได้กันกับฐิสาใช่ไหมเมื่อก่อนเขาอย่างนี้ แล้วเขาเพิ่งกลับมาเจอกันอย่างนี้มันเขาจะ feel ปะเออแล้วเดี๋ยวนี้เขามีแต่คนเขาเริ่มจ้างงานคู่มากขึ้น มันทำให้เขากลับมาเจอกันมากขึ้น แต่ไอเรื่องที่เขาจะตัดสินใจแบบเฮ้ย ไปอ่านหนังสือเล่มเก่ากันไหมหรือแบบกลับมา return กันไหมมันก็รอช่วงนี้แกรอก่อนเพราะเขาอยู่กันแบบนี้ละแกรอ
ถือว่าเป็นอดีตคนรักที่หลายคนเนี่ยทั้งลุ้นทั้งเชียร์อยากจะให้กลับมา return กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่คู่นี้ค่ะโคจรกลับมาเจอกันในรอบ สิบ ปี แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันต่อสำหรับคู่ของหนุ่มกันนภัทรกับสาวฐิสา วริฏฐิสานะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยเคยคบหาดูใจกันมานานถึง เจ็ด ปี ก่อนที่จะจบความสัมพันธ์กันไปค่ะ แล้ววนกลับมาเจอกันใหม่ในรายการร้องข้ามกำแพง การโคจรกลับมาเจอกันครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นถึงเคมี แล้วก็เรื่องราวเบื้องหลังความสัมพันธ์ของคู่นี้ค่ะ ก็เลยทำให้มีบางคนเนี่ยเชียร์นะคะ อยากจะให้กลับมาคบกันอีก และโมเมนต์คู่นี้นะคะมีออกมาให้เราได้เห็นเรื่อยๆเลยค่ะ ทั้งคู่เนี่ยกลับมา follow ไอ จี กัน แล้วก็มีการลงภาพคู่นะคะ โพสต์ถึงกันและกันในการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งค่ะ แถมก็มีคอมเมนต์หยอดแซวกันจนแฟนๆก็อดจิ้นไม่ไหวจริงๆ ก่อนที่จะถูกจับตามองหนักมากขึ้นไปอีกนะคะ หลังจากที่เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดค่ะ โพสต์ภาพร่วมเฟรมคู่กันของกันกับฐิสา ในงานปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งนะคะ และถึงแม้ว่าภาพนี้ค่ะจะมีเพื่อนๆร่วมเฟรมอยู่ด้วย แต่แน่นอนว่าชาวเน็ตเขาหลุดโฟกัสกันไปที่คู่ของกันฐิสา โดยเจ๊มอยนะคะ ก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยบอกว่า อย่าบอกนะว่ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าอีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่าทำให้หลังจากที่โพสต์นี้นะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยแฟนๆค่ะทางด้านของชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ไปต่างๆนานาเลย บางส่วนค่ะมองว่าหนังสือเล่มเก่าอ่านกี่ครั้งก็จบเหมือนเดิม อยากให้หนีไป ขณะที่บางส่วนก็ออกตัวเชียร์นะคะ แล้วก็มองว่าโมเมนต์ของคู่นี้ก็น่ารักดีเหมือนกันค่ะ งานนี้มาฟังทางฝั่งของวงในอย่างแม่เปีย จากเพจอีป้าข้างบ้านกันบ้างนะคะ ที่พูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของกันกับฐิสาว่าสรุปแล้วนะคะ คู่นี้จะกลับมาอ่านหนังสือเล่มเก่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปฟังแม่เปียพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
กันกับฐิสาก็อย่างที่ฉันบอกว่าเขาเคยอย่างนี้ แล้วตอนนี้เขาหันกลับมาอย่างนี้ ให้เขาได้ดูใจกันอีกสักนิดนึงก่อน เออให้ให้ฉันได้ให้เขาได้กันกับฐิสาใช่ไหมเมื่อก่อนเขาอย่างนี้ แล้วเขาเพิ่งกลับมาเจอกันอย่างนี้มันเขาจะ feel ปะเออแล้วเดี๋ยวนี้เขามีแต่คนเขาเริ่มจ้างงานคู่มากขึ้น มันทำให้เขากลับมาเจอกันมากขึ้น แต่ไอเรื่องที่เขาจะตัดสินใจแบบเฮ้ย ไปอ่านหนังสือเล่มเก่ากันไหมหรือแบบกลับมา return กันไหมมันก็รอช่วงนี้แกรอก่อนเพราะเขาอยู่กันแบบนี้ละแกรอนะรอ อืม แกรอไปก่อนนะ อ้าวนึกว่ากันมีคนคุยอยู่ไม่มีหรอไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ฉันถึงบอกว่ารอรอไปก่อนว่าเขาอะจะเป็นแค่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันที่เดินไปด้วยกันหรือว่าจะ return ก็รอให้เขาศึกษากันเอาเอง อืม อันนี้พูดถึงกันนภัทรกับฐิสา นะแต่อย่างที่บอกอะสองคนเขาอาจจะเหมือนประมาณว่าหนังสือเล่มเก่าอ่านไปก็เหมือนเดิมบางคนพูดอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ย ถ้ามันมีคนถ้าเขายังแบบว่ามี moment ร่วมกันอยู่ มันจะเขาจะได้งานไงเพื่อนเข้าใจไหมเขาจะได้งานกันไง ดังนั้นการที่เขาจะมี moment ร่วมกันบ้างมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะอย่างน้อยเดี๋ยวจะมีคนมาจ้างเขา อย่างน้อยพี่เอก็จ้าง คนนั้นก็จะมาจ้างเดี๋ยวงานอีเวนต์ก็จ้างอีก อืม นั่นแหละ นะให้โอกาสเขาหน่อย ให้โอกาสเขาสองคนได้ดูก่อนว่าเราจะอยู่กันเพราะเงินเป็นกระแสเพราะให้อีเวนต์จ้าง หรือเราจะกลับมาอ่านหนังสือเล่มเดิมกันอีก ให้โอกาสเวลาเขาหน่อย ไม่ต้องไปรีบเร่ง เพราะเขาเพิ่งกลับมาคุยกันหรือแบบกลับมาปฏิสัมพันธ์กันจากคนที่โกรธกันอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ได้โกรธแบบคนที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็เลยกลับมาให้เขาให้พื้นที่เขาหน่อย
ก็อย่างที่แม่เปียบอกนั่นแหละค่ะว่าต้องให้เวลากับทั้งคู่นะคะให้พูดคุยแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองหลังจากนี้แฟนๆก็รอติดตามรอเชียร์กันอยู่ห่างๆดีกว่าค่ะแต่เชื่อว่ายังไงนะคะคู่นี้ก็ยังคงเหลือมิตรภาพความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะทางด้านของสาวฐิสาเองค่ะก็เคยออกมาพูดหลังจากที่คู่นี้กลับมาเจอกันอีกนะคะว่าจริงๆแล้วทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันด้วยดีไม่มีอะไรติดค้างกันค่ะแล้วก็สามารถร่วมงานกันได้ส่วนประเด็นที่หลายคนเชียร์ให้กลับมาคบกันนั้นยังอยากให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนเอาเป็นว่ายังไงนะคะแฟนๆที่เชียร์ก็รอลุ้นรอติดตามเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ